มาต่อกันที่สีสักคิ้วบ้างนะคะ เรามาดูในโทนสีน้ำตาลสำหรับสักคิ้วนะอ่ามาดูกันที่เบอร์แรกนะคะ Dynamic พี เอ็ม ยู เบอร์ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ สีนี้เป็นยังไงบ้างนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน อ่าตัวนี้เนี่ยก็ดูเข้มข้นอยู่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่าอ่าเขาเป็นไฮบริดค่ะ ตัวนี้นะคะอ่าเบอร์ ยี่สิบเจ็ด นะคะ สีก็จะออกน้ำตาลเข้มนะ รู้สึกว่าจะเป็นน้ำตาลเข้มนะอ่าสีค่อนข้างเข้มข้นเลยทีเดียวนะคะ เบอร์ ยี่สิบเจ็ด เบอร์แรกของเรานะอ่าต่อมานะคะเบอร์ ยี่สิบแปด ค่ะ เบอร์นี้นะ ถ้าดูจากขวดรู้สึกว่าจะเป็นสีอ่อนกว่าอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะเบอร์ ยี่สิบแปด ยังไงเนาะอุ๊ย อันนี้หนืดเลย มันก็หนืดแน่นอนเพราะว่าเขาดูมีความมีสีขาวอะ่ะ เออเขาดูมีความมีมีสีที่มีโมเลกุลหนักนะคะ ตัวนี้เป็นอ่าเป็น inorganic หรือว่าเป็น mineral นั่นเองทำไมถึงรู้สึกได้ว่าเขามีความหนักของเม็ดสีดูดูโมเลกุลใหญ่นะอ่าแต่ตัวนี้นะคะก็จะออกแบบตัวนี้นะคะก็จะออกออกน้ำตาลแบบเบจเบจนิดนึงเนาะอ่าตัวนี้เราน่าจะไม่ค่อยได้ใช้กันเท่าไหร่ บ้านเรานะ หมายถึงว่าอ่าเมืองไทยเรานะ ตัวนี้เบอร์ ยี่สิบเก้า นะคะ เบอร์ ยี่สิบเก้า ชื่อสี Coconut นะ มาดูกันนะ อ่า เบอร์นี้ ตัวนี้ก็ออกน้ำตาลที่มีความเบจนิดหน่อย แต่มันจะมีความอมส้มกว่าตัวนี้ ตัวนี้มันจะออกแบบเขม่าเทาๆ ตัวนี้นะ เบอร์ ยี่สิบแปด เบอร์ ยี่สิบแปด เนี่ยจะออกเขม่าเทาๆ แต่ว่าเบอร์ ยี่สิบเก้า นะคะ เขาก็จะออกมีความอมน้ำตาล อมน้ำตาลส้มอ่ะ เออ ถามว่าน้ำตาลแดงไหม ไม่แดง น้ำตาลเหลืองก็ไม่ใช่ ดูจะเป็นน้ำตาลส้มนะคะ อืม มีทั้งเบจด้วย มีทั้งน้ำตาลส้มด้วยนะสำหรับเบอร์ ยี่สิบเก้า อันนี้ก็เป็น inorganic เหมือนกัน ต่อมาเบอร์ สามสิบ นะคะ เบอร์นี้ดูจากดูจากภายนอกขวดแล้ว น่าจะได้ใช้กันบ่อยอยู่ อ่า น้ำตาล น้ำตาลแบบออกน้ำตาลดำนะ ตัวนี้ อืม ตัวนี้นะคะ เบอร์ สามสิบ เนาะ เบอร์ สามสิบ นะคะ อ่า ตัวนี้เบอร์ สามสิบ เขามีความออกน้ำตาลดำ ความหนืดของสีไม่เท่าสองตัวนี้ แน่นอนสองตัวนี้มันน่าจะมีแบบโทนขาวผสมอ่ะ มันเลยมีความหนืดกว่า แต่ตัวนี้ดูดูไม่หนืดเท่านะคะ เป็นสีแบบ inorganic เหมือนกันนะคะ อืม ต่อมานะคะเบอร์ สามสิบเอ็ดนะคะ อ่าดูฝั่งนี้ ตัวนี้ก็ดูมีความเบจ ตัวนี้จะเบจแล้วอมเขียวนิดนึง นิดเดียวไม่เยอะ มีความเหลืองเขียวนิดนิดอ่า น้ำตาลเบจเหลืองเขียวนิดนิด นะสำหรับเบอร์สามสิบเอ็ด ต่อมาเบอร์สามสิบสองนะคะ Dynamic พี เอ็ม ยู เบอร์สามสิบสองนะเรามาดูกันนะคะ อืม ตัวนี้ก็ เขาชื่อสีว่า Dark Golden Brown นะคะ เข้ม สำหรับเบอร์สามสิบสองนะคะอ่าสำหรับเบอร์สามสิบสองนี้เนี่ย เราก็ได้ลองหยดสีลงไปเอ๊ะก็เห็นว่ามันเป็นน้ำตาลแหละก็เลยหยดแขนมาอีกนิดอ่าหยดแขนมาอีกนิดพอหยดลงบนที่แขนอะ จะเห็นความแบบความเป็นน้ำตาลของเขานะคะคือน้ำตาลชื่อสีเขาคือ Dark Golden Brown นะคะ Dark Golden Brown มันเป็นน้ำตาลเข้มค่ะแล้วมันเป็นน้ำตาลอมน้ำตาล น้ำตาลอมน้ำตาลที่แท้ทรู อย่างตัวเบอร์ยี่สิบเจ็ดเนี้ยมันจะเป็นน้ำตาลอมส้มเนาะแต่ว่าพอเป็นเบอร์สามสิบสองอ่ะจะเป็นน้ำตาลอมน้ำตาลที่มีความเข้มน้ำตาลของสามสิบเนี่ยก็ดูเข้มเหมือนกันแต่เนื้อสีเขาจะมีความโปร่งกว่านิดนึงนะคะแต่สีก็สวยตัวนี้มันจะออกแบบอมน้ำตาลที่มีติดแดงนิดนึงนะคะเบอร์สามสิบสองนะติดแดงนิดนึงถ้าถามว่าเบอร์สามสิบเนี่ยน้ำตาลอมน้ำตาลไปเลย แต่เบอร์สามสิบสองเนี่ยน้ำตาลที่เป็นน้ำตาลแล้วติดแดงนิดนึงนิดเดียวนะต่อมา เรามาดูกันที่เบอร์สี่สิบสามนะคะเบอร์สี่สิบสามเนาะอ่ามาหยดสีกันตรงนี้นะ โอ้ตัวนี้เนี่ยโมเลกุลของสีฟ้ารู้สึกว่าเขาน่าจะมี ส่วนผสมของอ่า inorganic ชัดเจนนะคะเพราะว่าโมเลกุลค่อนข้างหนัก อืมตัวนี้นะคะเดี๋ยวขอเฉดที่ก็เป็นน้ำตาลเข้มเหมือนกันนะแต่ว่าขอเฉดที่แขนดูนิดนึงนะ สี่สิบสามเนาะ ชื่อสีเขาคือ ออรัมนะคะ อ่าอันนี้จะเป็นน้ำตาลเข้ม น้ำตาลแบบน้ำตาลเข้มน้ำตาลแบบเปลือกไม้อะถ้าถามว่าตัวนี้เมื่อกี้ เข้มแล้วนะรู้สึกว่าตัวนี้เข้มกว่า มีแดงน้อยกว่า นี่เห็นไหมพอเราเทียบกัน เนาะอ่า รู้สึกว่ามีแดงน้อยกว่านะคะมีแดงน้อยกว่าแล้วรู้สึกว่ามีดำเยอะกว่าอืม เบอร์สี่สิบสามนะรู้สึกว่ามีดำเยอะกว่า ต่อมาเบอร์ สี่สิบหกนะคะเบอร์สี่สิบหก สี Jasper นะคะ สะกดถูกออกเสียงถูกเปล่าไม่รู้ เคยกดหรือยังก่อน อืมอุ้ยสีข้นเหมือนกันนี่อมอมส้มชัดเจนมาก นะคะเบอร์สี่สิบหกนะคะเบอร์สี่สิบหกเป็นน้ำตาลที่อมส้มชัดเจนมากนะอ่าเรามาดูกันนะคะเนี่ยเบอร์สี่สิบหกนะเป็นน้ำตาลที่อมส้มชัดเจนมากใครอยากได้น้ำตาลแบบ เขาเรียกว่าน้ำตาลออกลูกค้าเนาะก็จะมี feel แบบว่าอยากได้น้ำตาลอ่อนๆอยากได้น้ำตาลที่เห็นชัดๆว่าเป็นน้ำตาลจะเป็นตัวนี้ตัวอื่นเนี่ยที่ฟ้าบอกว่าน้ำตาลเป็นน้ำตาลนี่คือน้ำตาลเข้มนะแต่ตัวนี้มันจะออกน้ำตาลที่แบบ น้ำตาลแดงอะ แดงชัดเลย อืม น้ำตาลส้ม ออกส้มมากกว่าแดงออกส้มมากกว่าแดง นะคะออกส้มมากกว่าแดงอะสีต้องวางตรงนี้เนาะ ต่อมานะคะเบอร์สี่สิบแปดค่ะ brown brownish black <laughs> ฉัน ต้องมาออกเสียงภาษาอังกฤษนี้ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่เลยนะ brownish black นะคะเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะ อ๋อตัวนี้ก็สวย น้ำตาล อมส้มนิดๆ อืมไม่เยอะมาก feel แบบ feel น้ำตาลกลางอ่ะอันนี้ให้ไปเลยว่าน้ำตาลน้ำตาลส้มส้มแบบส้มจัดอ่ะนี่น้ำตาลส้มจัด อันนี้น่าจะเอาไว้แก้สีก็ได้นะเบอร์เบอร์อ่ะสี่สิบหกนะแต่ตัวนี้เดี๋ยวขอเฉดตรงแขนนิดนึงนะคะ ขอเฉดให้เห็นเนื้อสีอีกนิดนึงเนาะ ติดแดงนะอันเนี้ย นี่ ติดแดง เนาะ น้ำตาลตัวนี้นะคะเบอร์สี่สิบแปด อ่าสี่สิบแปดน้ำตาล เข้มแต่ว่าติดแดง ต่อมาเบอร์สี่สิบเก้านะคะเบอร์สี่สิบเก้า ดูไปพร้อมๆกันเลย น้ำตาลดำปะเนี่ย อืม Thin Gray นะคะ ก็จะมีความออกแบบเทาอะค่ะ มันออก feel ดำเทามากกว่านะ ถามว่ามีความน้ำตาลไหม น้อย เดี๋ยวดูก่อนละกัน อะ ลองเฉดตรงแขนก่อน บางทีบนเนื้อก็อาจจะต่างกันออกไปนิดนึงเนาะ น้ำตาลอยู่ อืม น้ำตาล ที่เน้นเทาค่อนข้างเยอะ คือน้ำตาลมืดอะ น้ำตาลมืดเลยนะคะ น้ำตาลมืดเลย เพราะว่าเขาเน้นเทาค่อนข้างเยอะ สำหรับเบอร์ สี่สิบเก้า ทีนี้อีกสองตัวจะเป็นดำ ซึ่งดำสองตัวเนี้ย สี่สิบเอ็ด เป็นดำชื่อสีว่า black เฉยๆ เบอร์ สี่สิบสอง เป็น black liner เขาแนะนำว่า black liner เนี่ยเหมาะกับสักขอบตานะคะ แล้วก็ black เฉยๆ เราอาจจะเอาไว้ผสมหรืออะไรใดๆก็ตามนะ อ่า black ถ้าอ่านจากส่วนผสมของสีนะคะ อ่านจากส่วนผสมของสี ตัว black liner เนี่ย มันจะเป็นเขาเรียกว่า carbon black แบบเพียวๆเลยนะคะ อ่า เป็น carbon black เพียวๆเลย เป็นคาร์บอน pure แต่ตัว black เฉยๆ เบอร์ สี่สิบเอ็ด เนี่ย เขาจะมีทั้ง ออร์แกนิก แล้วก็ inorganic ผสมกัน เพื่ออะไรคะ เพื่อคุมสีดำให้มันยาวนานขึ้น อ่า เขามีเหลืองผสมนิด อ่า มีแดงผสมหน่อย เวลาที่เราผสมทั้งเหลืองทั้งแดงเข้าไปด้วยกันเนี่ยค่ะ มันจะเป็นการคุมสี เหลืองกับแดงเจอกันเป็นอะไรคะ เป็นส้ม ดำเนี่ยเวลานานไปเนี่ย อ่า ดำจาก carbon black เนี่ยค่ะ นานไปเนี่ย มันจะออกเทา แล้วถ้าเราสักลึก มันจะออกเขียวได้ มันจะออก cool tone นะคะ แต่สี black เฉยๆเนี่ย เบอร์ สี่สิบเอ็ด เนี่ย เขาผสมมาให้แล้ว แต่ถ้าใครอยากได้ดำแบบเพียวๆเลยนะคะ ไม่มีผสม คุณก็มาใช้ตัวนี้เบอร์ สี่สิบสอง อ่ะ มาดูความแตกต่างของสีว่า ไอ้ดำสองตัวเนี้ยมันจะต่างกันไหมนะคะ ขออนุญาตหยดแบบนี้เลยนะ ตัวนี้อย่างที่บอกว่าเบอร์ สี่สิบสอง อ่ะ เป็น carbon black pure ๆ ฟ้ารู้สึกว่าคือโมเลกุลอ่ะ โดยปกติตามเวลาที่ฟ้าสอน อ่า pigmentology นะคะ carbon black เนี่ย เขาจะมีโมเลกุลที่เล็กมากๆ บาง อ่าเขาเรียกว่าบางแบรนด์นะคะ บางสถาบันจะบอกว่า carbon black อ่ะคือ inorganic นะ บางคนก็จะบอกว่า carbon black อ่ะคือออร์แกนิก ซึ่งออร์แกนิกกับ inorganic อะค่ะ โมเลกุลของสีเขาจะต่างกันนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ย รหัสของส่วนผสมตัวเนี้ย carbon black เนี่ยเขาเรียกว่า เจ็ดเจ็ดสองหกหก เจ็ดเจ็ดสองหกหก เนี่ย รู้ได้เลยว่าเมื่อกี้เวลาฟ้าหยดสีนะ ถ้าใครลองย้อนดูดีๆนะ ไอตัวเนี้ยโมเลกุลเขาจะหนักกว่า แต่ตัวเนี้ยเวลาที่กดไปปุ๊บ สีมันจะ splash เร็วมาก splash ในน้ำเร็วมาก แต่ตัวนี้ค่ะ ตัวเนี้ยเขาผสมเหลืองผสมแดงมาด้วยนะ ดังนั้นมันก็จะมีความเป็น inorganic ด้วย อ่า แล้วก็มี carbon black อยู่ในนี้ด้วย เขาจะมีความหนักของโมเลกุลที่มากกว่า ใครย้อนไปดูอีกนิดนึงนะ คุณจะเห็นเลยว่าการตกของโมเลกุลเนี่ย มันต่างกันนะ ถ้าอยากรู้เพิ่มเติมลงเรียนคอร์ส Pigmentology ออนไลน์ได้นะคะ อย่าลืมนะ <laughs> ฝากคลาสอีกแล้ว อ่ะ โอเค ดังนั้นก็เบอร์ สี่สิบสอง เบอร์ สี่สิบเอ็ด คือดำ อยากใช้ตัวไหนเลือกเอานะคะ อยาก เออ ฉันอยากได้ดำเพียวๆ ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันไปหยดแดงหยดส้มผสมเอาเองก็ได้นะคะ แล้วแต่การใช้งานเนาะ อ่ะ ต่อมาเบอร์อื่นๆ มีอะไร ห้าสิบหก อ่ะ มาดูกันที่เบอร์ ห้าสิบหก ก่อนละกัน ห้าสิบหก เขาอันเนี้ยฟ้าว่าน่าจะเป็น inorganic นะ น่าจะเป็น inorganic ล้วน เป็น mineral ล้วนนะคะ เพราะว่าดูจากเนื้อแล้วเหนียวมาก อืม เนื้อน้ำมันเลยนะคะ ตัวนี้แน่นอนอยู่แล้วเอาไว้แก้ ตัวนี้เอาไว้แก้คิ้วแดงนะคะ เบอร์ ห้าสิบหก นะ อ่า ห้าสิบหก แก้คิ้วแดงนะจ๊ะ ต่อไป สามสิบหก สามสิบหก นะคะ ตัวนี้ก็ inorganic แน่นอน เพราะว่าเนื้อมามันเลยนะคะ อ่ะ ตัวนี้ก็เป็นสีสำหรับแก้เหมือนกันนะคะ ใช้แก้คิ้วเทาได้นะ โทนส้มแบบนี้นะคะทุกคน เอาไว้แก้คิ้วเทา ถ้าลูกค้าคิ้วดำ ไม่ต้องแก้ไปเลเซอร์ ไปรีมูฟออกนะคะ แต่ถ้าลูกค้าคิ้วเทาแล้วอยากได้น้ำตาล ให้เราลงสีนี้ค่ะ เราก็จะได้คิ้วสีน้ำตาลนะคะ อ่า ต่อมา อันนี้เบอร์ สามสิบหก นะทุกคน ต่อมา เบอร์ สามสิบสี่ สีเหลืองค่ะ สีเหลืองก็อยู่ในโหมดของ corrector เหมือนกันนะคะ แก้คิ้วอะไร แก้คิ้วม่วง ลูกค้าบางคนที่มีคิ้วม่วงนะคะ เราก็จะแก้ด้วยสีเหลืองแบบนี้นะคะ ตัวนี้แน่นอนเป็น inorganic หรือว่าเป็น mineral นั่นเอง ทำไมสีแก้ถึงเป็น mineral รู้ไหม เพราะว่า ความโมเลกุลนะคะ ความเข้มข้นของสีอะค่ะ มันจะไปช่วยแก้ อ่า มันจะไปช่วย เขาเรียกว่ามันจะไปช่วยแก้งาน งานเก่าอะงานเขาเรียกว่าสีเดิมอะค่ะ ได้ดีนะคะ อ่ะ อันนี้สีเหลืองเบอร์สามสิบสี่ อุ๊ย ถือว่าเป็นสีที่ต้องมีนะ บางคนคิดว่า อุ๊ย ฉันจะซื้อสีเขียวสีเหลืองไปทำไม จริงๆแล้วต้องมี ต่อมา นี่สี skin ของเขา เรามาดูซิ สี skin นะ เป็นอะไรที่ลูกค้าตามหากันมาก แบบอาจารย์สี skin แบรนด์ไหนดี ดูเอาว่าแต่ละแบรนด์เฉดประมาณไหนนะคะ ตัวนี้ของเขาเนี่ย ฟ้ารู้สึกว่ามันติดชมพูนิดนึง ไม่เยอะมากนะคะ อ่ะ รู้สึกว่าแบบเหมาะกับผิวขาวอมชมพู เพราะว่าแบรนด์นี้ด้วย อันนี้คิดเอาเองนะ แบรนด์นี้พอเขาเป็นแบรนด์ยุโรป เป็นแบรนด์ที่ดังในยุโรปกับอเมริกาค่ะ เขาก็น่าจะทำสีมา อ่า skin ให้มันตอบโจทย์ทางนู้นเนาะ ต่อมานะคะ อ่า Deep Beige นี่เวลาเขย่าสีนะ แบรนด์นี้เขารู้สึกว่า เขามีลูกกลิ้งข้างใน ดีงาม เขามีลูกกลิ้งข้างในแบบนี้มันดีมาก ไหนดูซิสีคิ้ว อาจารย์ก็เมื่อกี้ไม่ได้ค่ะ อ๋อ เขามีลูกกลิ้งทุกอันเลย ขอขอดูสีปังนิดนึง อ่ะ มีลูกกลิ้งแบบนี้ดีมาก ทำไมรู้ไหม มันทำให้สีเข้ากันได้ดี เวลาใช้นะ อย่าลืมเขย่านะทุกคน อ่า นี่ไง เมื่อกี้เราบอกว่าเขาน่าจะทำสีมาให้กับ อ่า ยุโรปใช่ไหม นี่ เขาทำสีมาให้คนเอเชีย เกือบจะกลืนกับสีผิวแล้วดูสิ นี่ นี่คือใส่แล้วนะ นี่คือทาแล้วนะ เออ นี่เลยค่ะ ตัวนี้ต้องมีเบอร์หกนะคะ Deep Beige Deep Beige นะ อ่า ครบแล้ว ต่อไปนะคะ ก็เบอร์ศูนย์คืออะไร เขาบอกว่าเป็น mixer นะคะ mixer ก็คือพวก solution thinner ที่เอาไปผสมตัวอื่นๆ แล้วมีคำถามเยอะมากว่าอาจารย์คะ solution เนี่ย ยี่ห้อนี้ใช้กับยี่ห้อนี้ได้ไหม อาจารย์แนะนำแบบนี้นะ คือแบรนด์แต่ละแบรนด์อะเขาจะทำเวลาที่สีมันจะผลิตออกมาได้อะค่ะ แบรนด์ดังๆ โดยเฉพาะแบรนด์ดังๆ เนี่ย เขาจะต้องมีแลบในการทำวิจัยในการส่วนผสมต่างๆ ปลอดภัยไหมอะไรยังไงใช่ไหมคะ ทีนี้ปุ๊บ เวลาที่เขาทดลองอะค่ะเขาหยด solution เข้าไปผสมกับสีเขาเนี่ยเขาคิดมาแล้วค่ะว่ามันใช้คู่กันแล้วมันไม่เป็นไรนะคะเขาทดลองมาแล้วเขาใช้คู่กันแล้วมัน work ประสิทธิภาพมันดีเวลาเราไปใช้ยี่ห้ออื่นมาผสมเนี่ย แล้วถ้าเกิดมัน คือเขาเรียกว่าไงอะผลลัพธ์ที่ได้มันก็อาจจะแตกต่างกันออกไปถูกไหมอ่ะดังนั้นเขาคิดมาแล้วนะว่า แบรนด์ของเขาเนี่ยมันก็จะต้องคู่กับแบรนด์ของเขาเท่านั้นเนาะดังนั้นเพื่อความปลอดภัยด้วยนะคะเพื่อความปลอดภัยด้วย คือเมื่อเราเอายี่ห้ออื่นเนี่ยไปผสมมันไม่เคยมีใครทำวิจัยไง นึกออกไหมว่าเอ้ยพอเราเอายี่ห้อเนี้ย ingredient ส่วนผสมของเขาเป็นแบบเนี้ยแล้วมันมาใส่ส่วนผสมของสีที่เป็นแบบเนี้ย มันปลอดภัยไหมเออไม่ได้บอกว่าแบรนด์อื่นไม่ปลอดภัยแต่ แต่ละแบรนด์นะคะมันมี ingredient มีส่วนผสมที่มันแตกต่างกันออกไปสัดส่วนอะไรแตกต่างกันออกไปผลลัพธ์ที่มันมาใช้กับสีตัวนี้เนี่ยมันจะได้เหมือนกันไหมแบบนี้นี่เองนะคะอ่ะเบอร์ศูนย์สำหรับเบอร์ศูนย์นะคะก็คือ solution หรือว่าตัวนี้เขาจะเรียกว่า mixer นั่นเองนะคะเอาไว้ผสมสีเนาะโอ้โหสำหรับแบรนด์นี้นะคะ บอกได้เลยว่า เขาคือแบรนด์ดังอยู่แล้วในเรื่องของสีสักนะซึ่งเขาทำสีสักตัวมาก่อนเมื่อเวลาที่เขามาทำสีสักคิ้วเนี่ย ฟ้ารู้สึกว่า เขาค่อนข้างทำออกมาได้สีสันที่สดใส นะคะแล้วก็เขาก็มี detail มีรายละเอียดที่ดีนะ อืมว่าแบบสีนี้นะคะมี อ่า เขาเรียกว่า color index อะไรบ้างเนาะอ่ามีโค้ดสีอะไรบ้างนะคะทำให้เรารู้ว่าอ๋อตัวนี้เนี่ยมันมีส้มผสมนะมันมีแดงนะมันมีเหลืองนะแบบนี้นะคะโอเค ยังไงก็ แบรนด์นี้เป็น แบรนด์ใหม่ สำหรับวงการ พี เอ็ม ยู ว่าว่ากันแบบนี้แล้วกันเนาะอ่ะยังไงก็ใครสนใจอยากซื้ออยากจัดหาอะไรยังไงนะคะตอนนี้ในประเทศไทยเราพร้อมจำหน่ายแล้วนะคะสนใจก็ดูที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะใครอยากให้รีวิวอะไรบอกได้นะคอมเมนต์กันมาตอนนี้บางครั้งอาจารย์ก็เริ่มหายไปแล้วก็ตันๆคิดคอนเทนต์ไม่ออกแล้วอยากให้สอนอะไรอยากให้รีวิวอะไรบอกได้นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ